สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ ไปชมคลิปดีๆของพี่ปูเลยค่ะ เอ่อมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับเอ่อการทำอาหารนะคะ ช่วงนี้พี่ปูยุ่งมากนะคะ เพราะฉะนั้นเมนูอาหารของพี่ปูจะเป็นเมนูอาหารที่เอ่อทำจริงกินจริง แล้วก็อาศัยความรวดเร็วและสะดวกนะคะ เพื่อเราจะได้มีคลิปไว้พบปะสังสรรค์กันนะคะ อันนี้พี่ปูให้ดูก่อน พี่ปูจะจัดการของเก่าที่มีอยู่ติดบ้านนะคะ อันนี้เป็นพะโล้ห่านนะคะพะโล้ห่านที่พี่สาวซื้อมาฝากนะคะ แต่ว่าถ้ากินพะโล้หลายๆมื้อเนี่ยพี่ปูเกิดความเบื่อแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปูจะดัดแปลงเมนูของเรานะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ซ้ำซากจำเจนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะเอาเนื้อห่านเนี่ยนะคะ ขึ้นมาแล้วเลาะกระดูกออกนะคะ หั่นเฉพาะเนื้อค่ะ เพราะว่าสามีพี่ปูไม่ชอบนะคะ ถ้ามีกระดูกติดอยู่ด้วยนะคะ เราต้องบริการอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นพี่ปูจะแนะนำวัตถุดิบก่อนนะคะ ก็มีกะเพรานะคะ ที่แม่เด็ดไว้แล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะกะเพรางดงามมาก เราก็จะเด็ดใส่แล้วก็ใส่ถุงพลาสติกนะคะ โดยที่ยังไม่ล้างนะคะ ผูกปากให้แน่นนะคะ ไม่ให้อากาศเข้ามันก็จะเก็บได้ประมาณ สองสาม วันนะคะ ก่อนที่เราจะใช้โดยที่กะเพราจะไม่ดำนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นพริกแห้งนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกอ่อนค่ะ แล้วก็พริกสดค่ะ พี่ปูก็ ทำง่ายๆแบบเนี้ยเดี๋ยวไปดูการหาพริกของพี่ปูเลยว่าหาแบบไหนนะคะ วันนี้พี่ปูมาพร้อมครกเลยนะคะ เพื่อความเป็นแม่สีเรือนนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าพี่ปูตำพริกไม่เป็นนะคะ พี่ปูจะใส่นี่เลยค่ะพริกไทยนะคะ ของพี่ปูลงไป กระเทียมค่ะ พริกแห้งนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูสดนะคะพริกขี้หนูแท้นะคะ ที่มีติดบ้านอยู่นะคะแล้วก็เมื่อกี้นะคะที่วางให้ดูลืมไปนิดนึงนะคะ ว่ามีข่าด้วยนะคะ ในสูตรของพี่ปูนะคะ นี่นะคะห่านที่พี่ปูเออแกะออกจากกระดูกกันนะคะ เราก็ชิ้นอาจจะไม่สวยงามนักนะคะ เราก็เปลี่ยนแปลงเมนูของเราไปนะคะ แค่นี้ก็พอเบื้องนะคะ พี่ปูจะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่พริกนะคะ ให้ปริมาณพอดีกับเนื้อห่านที่เราจะ ปรุงนะคะ เห็นพี่ปูตำซะเยอะนะนะคะ พี่ปูก็จะเอาไว้ผัดฉ่าด้วย จริงๆบ้านพี่ปูทั้งผัดกะเพราแล้วก็ ผัดฉ่าพี่ปูใช้เครื่องเดียวกันเลย เพราะว่าพี่ปูชอบกลิ่นของสมุนไพรนะคะ แล้วในสูตรเนี้ยจะใช้เป็นผัดกะเพราปลาอะไรก็ดับคาวดีจังเลยนะคะ หอมฟุ้งนะคะ เติมน้ำได้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าโอ้ยไม่ไหวแล้วฉุน คุณสามีพี่ปูเขาชอบผัดกะเพราที่มีน้ำหน่อยนะคะ ฟังเสียงแม่พี่ปูจามซะก่อนว่ามันเด็ดขนาดไหนนะคะ พี่ปูจะใส่ซอสผัดประจำบ้านของพี่ปูนะคะ ลงไปนิดนึงนะคะ เพราะพี่ปูขี้เกียจมาเหยาะอะไรทีละหลายๆอย่างนะคะ ก็ขวดเดียวเอาอยู่เหมือนเดิมค่ะ ซูมกันให้ดูใกล้ๆดีกว่านะคะ ชิมให้รสชาติถูกใจนะคะ พี่ปูเติมซอสไปอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อความเข้มข้นนะคะ แล้วผัดกะเพราห่านของพี่ปูนะคะรสเด็ดค่ะ เพราะว่าจริงๆคุณสามีพี่ปูเนี่ยนะคะ เขาจะชอบหวานนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่อะไรแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำพะโล้เนี่ยมีรสหวานอยู่ถูกไหมคะ เราจะใส่กะเพราลงไปนะคะ พี่ปูรับประกันความอร่อยนะคะ กะเพราห่านของพี่ปูนะคะ วันนี้ไม่ธรรมดาค่ะ แซ่บหลายนะคะ ดีกว่าที่เราจะกินพะโล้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 อุ่นซ้ำอุ่นซากอยู่แบบนั้นนะคะ พี่ปูก็ปิดคลิปกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ